ตาลุกวาว พระอาจารย์กุดแห่ แย้มให้โชคงวดสุดท้าย ชัดๆ จัดไป งวดวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 พรุ่งนี้แล้วนะคะ วันที่ 1 มีนาคม 64 ที่พวกเรารอคอยก็จะมาถึงกันแล้ว ยังไงเรามาลุ้นกันอีกทีว่าเลขชุดไหนจะเด็ดจะปัง แต่สำหรับแนวทางนี้ถือเป็นอีกแนวทางที่สาธุชนคนรักตัวเลขรออย่างใจจดใจจ่อ เพราะพระอาจารย์แห่งวัดกุดแห่แย้มบอกว่างวดนี้จะให้โชคงวดสุดท้ายชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ทางวัดกุดแห่พัฒนาราม บ้านนานกหงส์ หมู่ที่ 4 ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ที่ได้มีการทอดผ้าป่าครั้งใหญ่เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม และศาลากลางน้ำที่หน้าวัด ซึ่งจะมีฤกษ์งามยามดีในการก่อสร้างในวันที่ 1 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้ แน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงชื่อวัดดังแห่งนี้ ที่มีนามว่าวัดกุดแห่สำหรับสาธุชนคนรักตัวเลขแล้ว ถือว่าคุ้นหูสุดๆ เพราะจากผลงานที่ผ่านมามีคนสมหวังปังๆกันมาตลอด และที่สำคัญชุดตัวเลขที่พระอาจารย์เผยออกจากปาก เข้าต่อเนื่องมาแล้ว 3 งวดติด และที่สำคัญในงวดล่าสุดเลขที่พระอาจารย์เผยก็มี 93 39 ก็ถึงกับเฮลั่นสนั่นวัดกันเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ในการทอดผ้าป่าใหญ่ในครั้งนี้ ก็ไม่ถือเป็นเรื่องแปลกที่จะคับคั่งไปด้วยญาติโยมที่หลั่งไหลกันมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน ทั้งจากคนในพื้นที่และต่างพื้นที่ สาธุค่ะ ถือเป็นพิธีทอดผ้าป่าที่ยิ่งใหญ่และไม่ธรรมดาจริงๆ ด้วยพลังศรัทธาของพี่น้องชาวอุดรธานี และลูกศิษย์ลูกหาของวัดกุดแห่ถือว่าล้นหลามกันจริงๆค่ะ และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะพระอาจารย์รัฐธรรมนูญ ผู้ดูแลวัดกุดแห่แห่งนี้ ท่านได้แย้มบอกมาตลอดว่า ในวันนี้หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีทอดผ้าป่าจะเผยให้เลขเด็ด เพื่อเอาใจสาธุชนคนรักตัวเลขทั้งหลายเป็นงวดสุดท้าย เพื่อให้นำไปลุ้นรวยกันในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นี้ และหลังจากนี้จะไม่ให้อีกแล้ว และแล้วก็มาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันแล้วค่ะ เพราะหลังจากเสร็จสิ้นพิธี พระอาจารย์ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เขียนให้เน้นๆ พร้อมให้ลูกศิษย์ยกโชว์ชัดๆ 754 52 00 อีกครั้งนะคะ 754 52 00 สาธุค่ะ ชุดเลขที่พระอาจารย์เผยนี้ถือว่าเฮลั่นมาแล้ว 3 งวดติด และงวดนี้ถือเป็นงวดที่ 4 ที่พระอาจารย์เผย และจะเผยเป็นงวดสุดท้าย เพื่อนๆชอบชุดไหนก็จัดกันไปค่ะ ยังไงเรามาลุ้นกัน แต่ยังว่าของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ